นี่คือก่อนขึ้นเครื่อง ไบโอไลท์ นะ เดี๋ยวเราขึ้นเสร็จ สามสิบ นาทีแล้วมาดูนี่หน้าสดเลยนะสำหรับคุณแม่บ้านที่บอกไม่มีเวลานะ แวะสักแป๊บหนึ่ง เปิดเครื่องก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เท้านะคะ วาง วางคู่ แล้วเราก็กดไปที่ อินฟราเรด แล้วก็กดเลเวลคือความร้อนสำหรับคนใหม่แนะนำให้กดไปที่ห้าก่อนนะคะ แล้วก็ปรับตามร่างกายเลยนะ แต่ว่าอันนี้ใช้ครบหนึ่งเดือนแล้วก็มาที่เลเวลเจ็ดเพราะว่าอยากกระตุ้นระบบเผาผลาญเนื่องจากตัวเองมีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญแล้วก็นั่งนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องไบโอไลท์ดื่มน้ำหนึ่งแก้วและจบท้ายรายการก็อีกหนึ่งแก้วเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ยทุกคนดูนี่เหงื่อเต็มเลย นั่งสามสิบนาทีเหมือนไปวิ่งออกกำลังกายมาเลยเหงื่อเต็มเลย ชอบมากเลยตัวนี้ใช้แล้วเหงื่อออก ตอนแรกๆที่ใช้เครื่องไบโอไลท์นะเหงื่อยังไม่เยอะขนาดนี้นะก็คือซึมๆแต่นะปัจจุบันใช้ได้ครบหนึ่งเดือนแล้วใช้เช้าเย็นนะจะบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำควบคู่นะขยับร่างกายนะนี่ปัจจุบันนะเหงื่อออกแบบย้อยเลยอะก็คือ กระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีนะโดยปกติออกกำลังกายนะถ้าออกไม่หนักเกินเนี่ยเหงื่อจะไม่ออกแต่วันนี้เราใช้เครื่องไบโอไลท์มันทำให้เหงื่อเราออกซกนี่หลังนี่เปียกเลยจักรแล้นี่ออกมาฉ่ำเลยนะหลงหลังขานี่นี่คือมาหมดเลยนะนี่เห็นไหมเหงื่อออกเดี๋ยวเราก็ไปเติมน้ำนะ